สำหรับคนที่อยากจะแต่งรถนะฮะ ก็แต่งไป ถ้าไม่เดือดร้อนใคร ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนเมียนะฮะ ก็แต่งไป มีสิบแต่งสองบาทพอ มีร้อยแต่งสักยี่สิบ มีพันก็แต่งสักสองร้อย มีหมื่นก็แต่งสักสองพัน มีไอ้ที่เมื่อกี้มีหมื่นแต่งสองพัน ต่อไปก็ต้องมีแสนแต่งสองหมื่น มีล้านก็แต่งสักสองแสน ก็บางคนนะเห็นเขาแต่งเยอะๆ แต่งกันแสนหนึ่ง แต่เขามีเงินอยู่แค่แสนหนึ่งก็มี แต่ผมไม่แนะนำ คนที่ดูอยู่ก็ผมแนะนำว่าให้ทำแบบที่ผมบอก มีสิบบาทแต่งแค่สองบาทพอ เพราะว่าการแต่งรถมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณ มันเป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขของคุณแค่นั้นเองเย็ดเคกำลังรอกำลังรอ ขออีกแป๊บหนึ่ง นั่นแหละฮะ ก็ถ้าแต่งรถแล้วทะเลาะกับเมีย เท่ากับว่าคุณไม่มีความสุขแล้ว ถ้าแต่งรถแล้วคุณต้องกินมาม่า คุณไม่มีความสุขแล้ว อย่าบอกว่าการแต่งรถมันคือความสุข ความสุขที่แท้จริงคือไม่เป็นทุกข์ ถ้าคุณสุขอีกอย่างแล้วไปทุกข์กับอีกอย่างหนึ่งนั่นไม่ได้เรียกความสุข